เร่ง0ถึง100 PPV หนาวเลยอ่ะลองใส่โค้งนี้ดูครับ อุ้ยนิ่งเลย นิ่งเลยด้วยค่าตัว 1,250,000 บาทก็น่าคิดเหมือนกันนะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้านี่ครับ BMW X3 xDrive 20d Highline ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับซึ่งโฉมนี้ก็จะเป็นโฉม F25 ก็จะอยู่ที่ปีระหว่างปี 2010 ถึง 2016 นะครับแน่นอนครับว่าเจ้าตัวรถคันนี้ก็เป็นรถมือ 2 ไปแล้วแหละแต่เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนมาย้อนอดีตรู้จักกับเจ้านี่นะครับว่าเนี่ยปีเนี้ยปลายปี 2021 แล้วแต่เจ้าตัวนี้ครับยังมีความน่าใช้งานอยู่หรือไม่แล้วการใช้งานจะเป็นยังไงยังมีความทันสมัยสู้ปี 2021 ได้ไหมนะครับอ่ะงั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรู้จักกับเจ้ารถคันนี้กันเลยครับไปก่อนอื่นนะครับรูปลักษณ์ภายนอกคือต้องบอกก่อนว่ารถโมเดลนี้ครับเขามีอายุตั้งแต่ปี 2010 ถึงปี 2016 แต่ว่าเจ้ารถคันนี้ครับเป็นโมเดลปี 2014 ก็จะถูกแต่งหน้าทาปากมาให้ทันสมัยอยู่พอสมควรนะครับในส่วนของด้านหน้าก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟหน้าเป็น LED แล้วนะครับแต่ก็จะยังหลงเหลือในส่วนที่เป็นหลอดไส้อยู่นะก็จะมาอยู่ในส่วนของไฟเลี้ยวแหมก็น่าเสียดายเนาะรถราคา 3,600,000 บาทนะแต่ดันมามีไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้อันนี้ก็นิดนึงเนาะซึ่งในส่วนของด้านหน้านะครับที่เป็นเอกลักษณ์เด่นๆเลยนี่ครับก็จะมีในส่วนของกระจังหน้าเห็นอย่างนี้ปุ๊บมองแต่ไกลเราก็รู้เลยครับว่าเจ้านี่เป็น BMW แน่นอนครับต่อมานะครับไล่ลงมาด้านล่างหน่อยก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หน้านี่ก็จะมีทั้งหมด 4 จุดนะครับเซ็นเซอร์หน้ามาแบบ 4 จุดมาเลยนี่ก็จะมีฝั่งนี้2นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะครับอีกฝั่งละ1นะครับก็จะเป็นทั้งหมด 4 จุดนั่นเองครับต่อมานะครับในส่วนของด้านข้างนะครับด้านข้างที่เห็นเด่นเป็นสง่าเลยนี่ครับล้อลายใบพัดนะครับซึ่งเขาก็ให้ยางมาขนาด 2 4 5 50 18 เลยนะครับคือต้องบอกเลยว่าด้วยเจ้าตัวลายล้ออันนี้ครับคือเขาก็จะแบบลายแบบใบพัดอ่ะแล้วก็จะโชว์ดิสเบรกเห็นเด่นชัดแต่ไกลเลยนะครับว่านี่ก้านก็จะออกเล็กๆหน่อยแล้วก็จะมีดิสเบรกอันบักเอกอยู่ข้างในนะครับแล้วซึ่งพอมาประกอบกับไซส์ยางขนาดนี้ครับไซส์ยางขนาด 50 ขอบ 18 นี้ก็คือแบบดูเต็มซุ้มกำลังดีคือผมว่ารถคันประมาณนี้ใส่ยางไซส์นี้ก็ พอดีแล้วกำลังหล่อแล้วนะครับพอไล่มาในส่วนของด้านข้างกระจกมองข้างอันนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างที่มีนี่ครับเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED มาแล้วครับ LED มาแล้วต่อมานะครับไล่ลงมาดูในส่วนของ emblem ด้านล่างนะครับเขาก็จะบอกไว้เลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น xDrive 20D ก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2 ลิตรนั่นเองครับไล่ต่อมาเรื่อยๆนะครับในส่วนของมือจับประตูอันนี้ก็จะเป็นแบบ keyless แล้วแน่นอนครับนี่ก็จะมีเป็นแถบเป็นเส้นๆบอกนะครับว่าให้เราสัมผัสตรงนี้แล้วรถก็จะทำการล็อกครับ อันนี้ก็คือล็อกแล้ว แล้วถ้าจะเปิดยังไงก็นี่ครับเอามือจับเข้ามาได้เลย แล้วก็เปิดอย่างนี้ได้หล่อๆเลยนะครับ ไล่ต่อมานะครับ นี่ถ้าเป็นรถยุโรปส่วนมากนะครับ ถังน้ำมันเขาก็จะอยู่ฝั่งขวากันแล้ว ก็จะไม่เหมือนใคร คือบางทีเราไปเติมน้ำมันถ้าถังน้ำมันเราอยู่ด้านซ้ายเหมือนรถส่วนใหญ่นะครับ เราก็อาจจำเป็นจะต้องรอเขานิดนึงแต่ว่านี่ฮะถังอยู่ด้านขวารถส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเราก็เข้าแฟบชิดขวาไปได้เลยอันนี้ก็จะทำให้เราเติมเร็วเนาะต่อมานะครับไล่มาดูในส่วนของด้านหลังนี่ก็ต้องบอกเลยว่าเต็มเต็มนี่เต็มเต็มอย่างนี้เลย ข้างบนเริ่มจากข้างบนสุดเลยแล้วกัน ข้างบนนี่ก็จะเป็นในส่วนของเสาอากาศที่เป็น shark fin นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ rack หลังคาที่เป็นรางอลูมิเนียมนะ ลงมาหน่อยก็จะนี่ครับเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 ครับไล่มาอันนี้ก็จะเป็นกระจกไล่ฝ้าเขาคือถ้าเป็น BMW ครับเขาก็จะทำเส้นลายไล่ฝ้าออกมาเป็นแนวโค้งๆนะก็คือจะแบบทั่วเลยทั่วเลย อันนี้ก็จะเป็น นี่ใบปัดน้ำฝนหลังนะครับ ก็จะกินพื้นที่อยู่ประมาณนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเพียงพอแล้วแหละเพียงพอแล้วสำหรับเวลาเรามองกระจกหลังครับ ไฟท้ายก็จะมีในส่วนของไฟ LED ปนกับหลอดไส้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนข้างหน้าเลย ก็อย่างที่บอกฮะน่าเสียดายว่า รถราคา3 ล้าน6แล้ว แต่ยังแอบมีไฟหลอดไส้อยู่ อันไหนเป็นหลอดไส้บ้างก็จะมีเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกอะไรอย่างนี้ครับที่เป็นหลอดไส้อยู่เนาะไล่ลงมาหน่อยนึงครับก็จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลัง ก็จะมีทั้งหมด 4 จุดเหมือนด้านหน้าเลย ต่อไปนะครับ เป็นไฮไลท์เลยนั่นก็คือ นี่ฮะเป็นระบบ kick sensor นี่เปิดปิดฝาท้ายแค่ใช้ขาเตะเข้าไปปั๊บก็สามารถเปิดปิดได้แล้วนะครับ เปิดปิดได้แล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันเลยแล้วกันนะครับ นี่เราก็จะเห็นได้เลยว่ามีม่านบังสัมภาระอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราวางสัมภาระไว้แล้วไม่อยากให้ใครเห็นนะ เราก็สามารถดึงม่านอันนี้มาปิดมาบังได้เลย ถ้าไม่ใช้เราก็เก็บไปครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของแบบพื้นเรียบแล้วเรายังสามารถพับเบาะตอน 2 ให้เรียบได้อีกนะครับเดี๋ยวผมพับให้ดูเลย นี่ครับวิธีพับเบาะก็เปิดประตูมาแล้วก็มีสลักอยู่ครับเรากดสลักลงได้เลยอีกฝั่งนึงก็ทำเหมือนกันครับ นี่ครับก็จะ พับราบเรียบไปยันแถวหน้าเลยเก็บได้เยอะแยะมากมายซึ่งอันนี้เราก็จะสามารถถอดออกได้อีกนะครับก็จะกลายเป็นห้องเก็บสัมภาระที่ ใหญ่มากแล้วถ้าเวลาเราจะปิดนะครับเวลาเราจะปิดก็เตะไปได้เหมือนเดิมครับเตะแล้วก็เดินออกนี่เห็นไหม ลงมานิ่มๆเท่านี้เอง นี่มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยครับกล้องมองหลังก็ซ่อนซะมองไม่เห็นเลย อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าครับไป นี่เปิดมาเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับขนาด2ลิตรหรือถ้าเอาแบบละเอียดละเอียดเลยก็ 1,995 ซีซี 4 สูบเทอร์โบนะครับซึ่งก็จะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดที่ 380 นิวตันเมตร เครื่องตัวนี้ครับเขาก็จะเคลมอัตราการสิ้นเปลืองมาอยู่ที่ 5.6 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรก็จะอยู่ที่ประมาณ 17 กิโลลิตรนะแต่คือผมว่าวิ่งจริงๆแล้วก็คงจะได้ไม่ถึงหรอกสำหรับรถใหญ่ขนาดนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อแรงๆขนาดนี้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันดีกว่าครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของกุญแจ keyless ของ BMW X3 คันนี้นะครับนี่ก็จะมีปุ่มล็อกปลดล็อกแล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับอันนี้ผมก็พกไว้กับตัวเลยถ้าจะขึ้นก็นี่ครับเอามือมาจับตรงนี้แล้วก็ดึงเปิดได้เลยครับ พอขึ้นมาแล้วนะครับก็ บอกได้เลยว่า สัมผัสถึง รถยุโรปนะครับให้มาในส่วนของอุปกรณ์เยอะแยะ ต่างๆมากมายหน้าจออันนี้ก็จะเป็นดิจิตอลนะครับเป็นดิจิตอลตรงกลางนิดนึงแล้วก็จะมีในส่วนของอนาล็อกนะครับอนาล็อกก็จะมีเกจน้ำมันมาตรวัดความเร็วนะครับรอบเครื่องแล้วก็อุณหภูมิน้ำนะครับ แล้วไล่มาทางด้านนี้นะครับที่ทุกคนเห็นเด่นชัดเป็นสง่าอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอซึ่งหน้าจออันนี้ครับนี่เห็นปะ ระบบ สัมผัสนะครับระบบสัมผัสนี่เท่านั้นยังไม่พอนี่เห็นปะครับดูหนังฟังเพลงเต็มที่เลย แล้วคือระบบเสียงเขาแบบโอ้โหดูดิทั้งภาพทั้งเสียงเขา สุดยอดจริงๆครับ ก็จะมีในส่วนของ Car Information นะครับแล้วก็นี่ครับถ้าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้นะครับก็จะท่องเว็บเบราว์เซอร์ได้ด้วยนะครับต่อมาดูในส่วนของ แดชบอร์ดนะครับนี่เรากดเข้ามาได้เลยนี่เห็นไหมเราสามารถโชว์แดชบอร์ดตรงกลางได้เลยนะครับก็คือจะมี มาตรวัดความเร็วรอบเครื่องนะครับมีการแจ้งเตือนต่างๆเนาะ นี่ผมว่า เขาทำงานได้ดีอ่ะแล้วคือการตอบสนองค่อนข้างเร็วนี่มี Phone Link USB หรือ Wi-Fi Built-in มาจากโรงงานเลยเนาะจบกันไปเลยไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องยุ่งอะไรกับระบบตรงนี้เลยเนาะซึ่งหน้าจอตรงนี้นะครับเราก็ยังสามารถใช้นี่ครับเป็น ปุ่มอยู่ด้านล่างนี่เอามือวางแล้วก็หมุนได้เลยเราก็สามารถสั่งงานได้2แบบทั้งระบบสัมผัสแล้วก็ปุ่มกดอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ Air ครับ Air Digital Auto แยกฝั่งนี่เห็นปะแยกฝั่งซ้ายขวาได้นะครับ คือมันก็ต้องมานั่นแหละเนาะลดราคาระดับนี้แล้วอันนี้ก็จะเป็นช่องใส่แผ่นนะก็ยังสามารถใส่แผ่นได้อยู่ก็จะประมาณนี้ดูในส่วนของด้านล่างที่เก็บของเป็นที่วางแก้วนะครับ เป็นที่วางแก้ว ก็แหมคือ3.6 ล้านผมก็นึกว่าจะเป็นการกดแล้วก็เป็นแบบ soft touch มาเนาะแต่ว่าที่ไหนได้ครับที่ไหนได้ก็เป็นแบบ เลื่อนปิดเลื่อนเปิดเอาเองแต่ว่าถูกชดเชยมาด้วยคอนโซลกลางที่แบบ อย่างหรูลายไม้สีดำมาเลยนะครับเนี่ยแล้วแบบใหญ่มากใหญ่มากคอนโซลกลางเขาใหญ่มากครับแต่ว่าถามว่าเบียดอะไรไหมก็ไม่ครับอันนี้ก็จะเป็นเกียร์แบบเกียร์ไฟฟ้านะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้า BM เขาใช้มาต้องนานแล้วแหละแต่ว่ามันค่อนข้างดีนะคือแบบ มันง่ายมันจบแล้วมันสวยงามนะครับต่อไปเป็นนี่ครับเบรกมือไฟฟ้ามาแล้วเบรกมือไฟฟ้ามาแล้วนะครับ auto brake hold ก็มีครับ auto brake hold ก็มี ต่อมาด้านข้างครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด traction control นะครับไล่ลงมาหน่อยก็จะเป็นสามารถเลือกโหมดได้นะครับซึ่งโหมดเขาก็จะมีทั้งหมด3โหมดนะครับนี่พอกดแล้วเขาก็จะมาโชว์ที่หน้าจอนะครับมีโหมดสปอร์ตมี Comfort แล้วก็ Eco Pro นะครับซึ่งการทำงานของสปอร์ตเนี้ยก็จะสั่งงานไปยังพวงมาลัย เกียร์คันเร่งระบบช่วงล่างนะครับให้ตอบสนองมาในแบบสปอร์ต Comfort นี่เขาก็จะเน้นวิ่งนุ่มนวลนะครับแล้วต่อไป Eco Pro เขาก็จะเน้นในการประหยัดพลังงานให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับมาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนี่ก็เป็นแบบไฟฟ้าเฮ้ยเบาอ่ะเบามากเบาหวิวเลยดูดิ ผมว่าดีนะดีนะเวลาที่เราจะจอดอ่ะหรือว่าคุณผู้หญิงก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าเราจะขับรถ SUV คันใหญ่ๆอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยดูดิ แต่ว่าคือก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าถ้าเราไปขับเร็วๆแล้วมันเบาขนาดนี้อันตรายแน่นอนครับซึ่งอันนี้เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มความหนักเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับในการขับขี่ก็ให้เหมาะสมกับความเร็วนะครับในส่วนของพวงมาลัยด้านซ้ายนี่ ก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะครับ แต่ว่าตัว Cruise Control ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เป็นแบบวิ่งตามคันหน้าได้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบแค่บวกลบ speed ธรรมดานะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นระบบ multifunction สั่งงานเครื่องเสียงครับ ต่อไปด้านหลังก็จะเป็น Paddle Shift ครับ สามารถสั่งงานเกียร์ได้เลย ซึ่งเจ้ารถคันนี้ครับก็จะเป็นเกียร์ทั้งหมด 8 speed เราก็สั่งงานกันมันๆ ได้ด้านหลังพวงมาลัยได้เลยครับ ระบบรถคันนี้นะครับก็จะเป็นระบบไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ไฟหน้าก็จะอยู่บริเวณฝั่งขวา ปัดน้ำฝนก็จะอยู่บริเวณฝั่งขวานะครับ ก้านไฟเลี้ยวมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ในสไตล์ของรถยุโรปนี่ครับ ต่อมานะครับในส่วนของด้านบนม่านบังแดดนี่ ม่านบังแดดก็มีไฟมีกระจกทั้งสองฝั่งอยู่แล้วครับรถ 3 ล้านขนาดนี้ ก็มีไฟอ่านแผนที่ครับ ไฟอ่านแผนที่ ซึ่งด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับเบาะให้อยู่ในท่าทางที่ผมขับก่อนนะ โอ้ ขึ้นลงครับเบาะขึ้นลง เข้าออก ได้ครับ แต่ช้าแต่ทุกคนดูรถ3.6 ล้านพวงมาลัยคันโยกซะอย่างนั้นนะคันโยกซะอย่างนั้นแต่ก็ช่างมันครับเราก็ไม่ได้ปรับบ่อย นี่ฮะก็ยังดีที่ขึ้นลงเข้าออกได้นะไม่งั้นนี่ แย่เลยแย่เลย อ่ะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่าครับว่าถ้าผมมานั่งขับอย่างนี้แล้วด้านหลังจะนั่งได้ไหมเนาะไป อ่ะไล่มาดูในส่วนของด้านหลัง ปึ๊บ ขึ้นมาก็สัมผัสได้ถึงความกว้างขวางเนาะ ดูดิเล็กรูมแบบโอ้โห คืบไม่ถึงครับคืบแล้วไม่ถึง คืบครึ่งเลยอ่ะคืบครึ่งไปเลยผมสูง174นะครับสูง174เฮ้ยข้างหลัง นั่งได้ปะ นั่งได้ครับ สบายเลยแต่ รู้สึกแล้วคือผมรู้สึกว่าเจ้าตัวพนักพิงครับพนักพิงเขาปรับไม่ได้แล้วมันแอบชันไปหน่อยอ่ะคือผมอยากจะให้ ถ้าปรับไม่ได้ก็อยากจะขอเอนกว่านี้นิดนึง แต่คืออันนี้คือแบบเนี่ยต้องนั่งแบบ หลังตรงแบบมาดอย่างผู้บริหารเลยอ่ะคือต้องนั่งเป็น มาดผู้บริหารเลยเนาะถ้าสมมุติว่าปรับเอนไปได้อีกนิดนึงนะ work เลยเบาะรองนั่งข้างล่างนี่นิ่มครับข้างล่างนิ่ม ส่วนของหลังแข็งไปหน่อยแข็งไปหน่อยอยากจะให้นิ่มเหมือนข้างล่างครับคือถ้ามันนิ่มเหมือนข้างล่างก็ work เลย work เลยก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วครับที่วางแก้วธรรมดาซื่อๆครับธรรมดาซื่อๆ ก็โอ้มีที่เสียบ เป็นที่เสียบไฟนะครับ มีที่เสียบไฟเป็นแบบ Cigarette Lighter Socket นะครับ เป็นแบบที่จุดบุหรี่ ต่อไปแอร์นี่มีแอร์มาให้ข้างหลัง คือถ้าไม่มีครับก็จะว่าให้อยู่แต่ว่ามีมา งั้นก็จะประมาณนี้ครับ คือในส่วนของด้านหน้าด้านหลัง งั้นเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการขับขี่กันดีกว่าครับว่า ด้วย เครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบนะครับ มันจะ จัดจ้านจี๊ดจ๊าดแค่ไหนนะ ไปกันเลยครับไป เรามา ลองเจ้าคันนี้กันดีกว่าครับว่าจะ เป็นยังไงมั่งเนาะ ก็ความเร็วต่ำอันนี้เดี๋ยวผมมาขอเลือกในโหมด comfort แล้วกันนะครับ ความเร็วต่ำโอ้ ขับง่ายจังเลยฮะ พวงมาลัยเบาวิว ก็อย่าลืมนะครับว่าการไฟเลี้ยวเราอยู่ฝั่งซ้ายแล้วครับ โอ้ยอัตราเร่ง เฮ้ยอัตราเร่งผมว่า จี๊ดจ๊าดแน่นอน จี๊ดจ๊าดแน่นอนฮะ อันนี้คือขนาดลองเติมดูเบาๆนะ แล้วการเก็บเสียงเขา เก็บเสียงดีด้วยครับ เก็บเสียงดีแล้วเครื่องยนต์ดีเซลก็ ไม่ได้ลั่นนะครับเครื่องยนต์ดีเซลก็ถือว่า เงียบเลยครับ0 ถึง 100 0 ถึง 100 10 วิฮะ 10 วิ MU-X ที่ผมเคยทำไว้ 10.5 เนาะที่เร็วที่สุดที่เคยทำตอนนี้นะ 10.5 เพราะฉะนั้นก็ MU-X เดิมๆก็ ไม่น่าจะดันไหวนะครับคือดันได้แต่ก็อาจ จะโดนทิ้งหน่อยเพราะว่าคันนี้มัน10 วิถ้วนครับ10 วิถ้วน อ่ะมาดูในเรื่องของ การขับขี่ความนุ่มสบาย ต้องบอกเลยว่า ซับแรงสะเทือนค่อนข้างดีฮะ เนี่ยแรงสะเทือนตามถนนบ้านเราอะ ทำได้ดีเลย ทำได้ดีเลยครับเนี่ย ไม่ได้มีอาการดีดดิ้นโคลงเคลงนะครับคือ รู้แหละครับว่าถนนมันสะเทือน เพราะว่ามันไม่ได้เป็นช่วงล่างแบบถุงลมนะครับอันนี้มันก็จะเป็นโช้คเนี่ยแหละมันก็จะรับรู้ได้ถึงแรงสะเทือนแต่ถามว่าสะเทือนแบบไหนล่ะ ก็สะเทือนแบบนิ่มๆแต่ไม่ได้นิ่มย้วยนะครับคือ firm อ่ะ firm แต่ว่าไม่ได้มีความปึงปังเลย คือทีเดียวจบไม่มีอาการแบบกระเด้งกระดอนโคลงเคงแต่อย่างใดก็ ช่วงล่างก็สมราคาครับบอกเลยช่วงล่างสมราคา การเก็บเสียงวิ่งเร็วๆ 80 เงียบครับ เครื่องก็เงียบไม่ได้ส่งเสียงคำราม ลมเงียบแต่ว่าผมแอบได้ยินเสียงยางนิดนึง อ่ะลองเข้าโค้งไหมครับ ปื๊ดลองเข้าโค้งไหมครับ ปื๊ด โอ้ เข้าโค้งนิ่งฮะเข้าโค้งนิ่ง อ่ะลองแซงดูครับ นี่ฮะเร่งแซงก็ปูดปูดไปเลยปูดปูดไปเลยครับปูดปูดไปเลย feeling แป้นเบรกโอ้ แป้นเบรกนี่คมครับแป้นเบรกนี่คือเบรกเท่าไหร่ได้เท่านั้นไม่ต้องปรับตัว ไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยไม่ได้มีเบรกที่จะต้องเหวอกดเพิ่มเติมอะไรแต่อย่างใด ช็อตเดียวอยู่ช็อตเดียวอยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะลองโยกดูเบาๆในเลนตัวเองนะครับ ต้องบอกแหละว่า รถเขา สูงรถเขาสูงก็เลยอาจจะมีอาการโยนนิดนึงเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนมาในโหมดของสปอร์ตนะครับ โอ้พวงมาลัยหนักขึ้นเลยครับ อุ้ยนิ่งเลย นิ่งเลยนิ่งเลยนิ่งเลยเมื่อกี้ comfort อาจจะติดย้วยนิดนึงติดย้วยนิดนึง โอ้เมื่อกี้ถ้ากลับไปเข้าโค้งนั้นใหม่เนาะ น่าจะมันน่าดูน่าจะมันน่าดูผมปรับไว้ comfort เองแหละอันนี้ผมขอโทษแต่ว่าพอปรับเป็นสปอร์ตแล้วครับ ไม่มีอาการอย่างที่พูดมาเมื่อกี้เลยคือคมเปี้ยเลยเปี้ยปะเลยครับไม่มียวบยาบยวบซ้ายยวบขวาเลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนเลนเข้าซ้ายดูครับ อาการยวบยาบ ของด้านหลัง หายไปแทบจะ 100% เลยอ่ะ จากที่เรา comfort เนี่ยยวบรู้สึกเลยว่ารถยวบฟื้บฟื้บกว่าจะเลี้ยวแต่พอปรับมาในโหมดของสปอร์ต คมเปี้ยปะเลยครับคมเปี้ยปะเลยอ่ะลองใส่โค้งนี้ดูครับ โหต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงล่างที่ ขับสนุกฮะขับสนุกขับมัน พอปรับมาในโหมดสปอร์ตแล้วอารมณ์เปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนเลยครับอันนี้ แต่ถ้าถามว่าปรับมาในโหมดสปอร์ตแล้วรู้สึกว่า ช่วงล่างกระด้างไหม ไม่ได้รู้สึกถึงความกระด้างของช่วงล่างแต่อย่างใดเลยครับก็คือเป็น เนี่ยรู้สึกเหมือนตอนแรกเลยว่ามันซับแรงสะเทือนดีแต่ว่าคือคราวเนี้ย อาการที่ยวบยาบโยนตัว ก่อนการเลี้ยวในขณะเลี้ยวหายไปเลยครับ หายไปทันทีเลย เป็นรถที่ ขับสนุกขึ้นมาทันทีเลยครับ หลังจากที่ได้ไปขับเจ้าคันนี้มาแล้วนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่า สมน้ำสมเนื้อคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคือด้วยหน้าตาที่เขายังไม่ได้ดูเก่าอ่ะ คือถ้าคนไม่ได้ตามก็จะไม่รู้หรอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตกรุ่นไปแล้วเนาะดูดิดูหน้าตาเขาก็ยังทันสมัยอยู่อุปกรณ์ภายในห้องโดยสารครบครันแบบไม่ต้องเติมอะไรแล้วอุปกรณ์ฟังก์ชันเกี่ยวกับการขับขี่ที่ผมมองว่าอาจจะขาดก็คงจะขาดไปแค่ Adaptive Cruise Control เท่านั้นเอง แต่ว่าพอมาในเรื่องของฟังก์ชันเครื่องเสียง Entertainment จัดหนักจัดเต็มแบบไม่ต้องทำอะไรเลยดูหนังฟังเพลงลงหนังไว้ใน Memory ได้หมดเลยคันนี้อยากทำอะไรได้หมดเลยในส่วนของการนั่งโดยสารข้างหน้าผมมองว่าจบนั่งสบายทุกอย่างแต่พอไปนั่งในส่วนของด้านหลังก็อาจจะรู้สึกว่า อยากได้ความสบายกว่านี้หน่อยอยากให้เบาะหลังมันเอนกว่านี้พนักพิงนุ่มกว่านี้หน่อยนิดเดียวพอแล้วทุกอย่างจะจบเลยต่อไปก็ในเรื่องของการขับขี่ผมถือว่าเป็นจุดเด่นของเจ้า BMW ตัวนี้อยู่แล้วคืออย่างแรกเครื่องแรง นุ่ม เงียบการเก็บเสียงภายนอกดีเก็บเสียงลมดีได้ยินเสียงยางนิดเดียว แล้วอัตราเร่งต้องบอกเลยครับว่าถือว่าจัดจ้านสำหรับรถที่เป็นแบบ CSUV ขนาดนี้นะครับเร่ง 0-100 ได้ 10 วิด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 เทอร์โบเท่านั้นเอง ด้วยค่าตัวนะครับ 1,250,000 บาทก็ได้รถยุโรปสมรรถนะยอดเยี่ยมอย่างนี้ไปแล้วก็ น่าคิดเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าใครสนใจอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับหรือว่า ทัก inbox Facebook กดถูกใจทักแชทมาได้เลยนะครับอาจจะขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้หรือปรึกษาการออกรถการดาวการผ่อนต่างๆและที่สำคัญนะครับไปส่งให้ได้ทุกที่ทั่วไทยเลยนะครับงั้นถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดแล้วก็รับรู้ก่อนใครครับงั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ